สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ
มาแต่สอนกุ้งเนาะพี่น้อง
ใส่บักได้มัน
ถ่ายกินเด้อไอ้จอย ถ่ายกินน้ำกัน
ปกติก็ไอ้เกิดขึ้นแซ่บๆโดดจะบ่ต้องพา ห้ากับเจ็ดห้ากับเจ็ดโมง
จะบ่ต้อง
โอ้เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีก็ยัง
โอ้ยอยู่นะคามนี่มันสิไกล
โอ้ยสิไปยังนี่
เนี่ยถามเขาว่ากินข้าวน้ำลูกน้ำหลานจ้ะ
โอ้ยเมียเขานอนบ้านลูกลูกชายเขานอนอยู่นะนี่สิไปยังหุ่งมือทีแถว
เออ
แถวรุ่นสัง
เอาว่าเมียน้อยเมียน้อยโทรตาม
แถวรุ่นสังข่อยหุ่งมือที
อืม
เขาไอ้เรื่องมือทีไว้ไหนเนี่ยเขาจะตั้งน้ำประปาอยู่ฮะ
อ๋อ
น้ำบริสุทธิ์อยู่ฮะดิ
เออ
แต่ว่าเมียหน่อยโทษนะบ่ผ่าน
โอ้ยเขาว่าหยอกไม่ใช่ดี ขอที่คุณช่วยนะถ้าพี่หนาเป็นสนใจไป
เอาไปไม่ติดของกู
มา เดี๋ยวคอยสิขัวพี่น้อง
ก็ไอ้น้ำบริสุทธิ์เนี่ยตั้งเงินจัง
เออ
ไม่มีฮะ
ขัวเลยเบิ่งปลาอันนี้แบบ ตัวใหญ่ได้เนาะ
ก็ไอ้กินบ่เบิดดอกมีแต่จากแล้วคอยกิน
ปลาตัวไซกับปลาให้ปิ้งให้เราตี
ใช้ปลาตาไส
เลี้ยตัวเดียว
ไป
มีตัวเดียวฮะ
มันก็ปิ้งให้ย่านี่กินให้เบิ้งเบิ้ง
จาก
เรื่องให้ปิ้งให้เรา
เรากินแล้ว
เนี่ยเขามาให้กินแต่ว่า
เออ
บอกธรรมศาสตร์แต่ว่าก็เราบอกว่าเขาให้กินเขามากกว่าเดียวเนาะ
อืม
ตัวนี้สิขัวตำป่นเนาะพี่น้องตัวนั้นบ๊อบบี้สิก้อย ก้อยซอยหัวชิ้นไข่ใส่อู้เสีย
ตำ ตำป่นก็แซ่บแล้วฮะ
ตำป่นเผ็ดๆมานะ
ตำดิบนะว่าความหมาย ตำสุกมันเดือดแซ่บยังคือกันเนาะ
แม่แต่ว่าของสุกมันบ่อยากแซ่บกับของดิบเด้อพี่น้อง
ของดิบแบบนั้น
ขัวสิขัวสุกๆเลยก็เสียนี่
นี่มันก็บอกว่า อันนั้น
อิหยัง
อย่างนี้ว่าปลาเพื่อนเด็ดบุกี้ก่อซีน กูจะกินก็ได้ตายก็ได้กูขอกินก็ต้องตายครับ
เออ
กิน
แต่อยากตายเนาะคุณอยากบ่ได้กิน
กินก็ถึงตายแล้วป่ะเนี่ยคนนั้นน่ะว่ากินแล้วก็ตายแล้วป่ะ บ่ได้กินเลยโตตายก็บ่ได้กินแล้วป่ะโตเนาะ
แม่นความแล้ว
หายังปีเกลือได้ขอขึ้นมาเลย
บ่ขอยหาปลาแดกข่อยสิขัวเสียเลย
กินน้ำเพียงมาโอ้ยไม่อยากน้าตายโอ้ย
นะนะปลาแดกปลาแดกแม่บุญดำ
นี่ค่ะ
ตายก็แห้งเราจะกินมันตายแล้วป่ะ
ไปนี่ก็ได้ ปลาแดกวันห้าจังแซ่บ สิคันขัวปลาแดกตั้งพี่น้องสิขัวใส่เด้อซะ สิเฮ็ดแบบสบายสบาย เพราะว่าจังได๋เฮาก็สิขัวปลาแดกคือเก่า
ได้ใส่ได้เลยปลาแดก
ได้ได้
แต่ประเดี๋ยวพร้อมป่ะ
เฮ็ดบ่น่าแซงปีหนึ่ง
เฮ็ดโอ้ย หน้าท้องตาปลา
ปาด
เผ็ดได้เนาะ
แล้วที่นี่เขาเข้าอ่ะมันเจ้าตาย
เดี๋ยวสิว่าได้ใส่หนีวะ
เดี๋ยวจะแต่งเขา
ตายปลาแห้งบาปเนาะ
ตายบ่ไใช่มีบาปเจ้าไม่ตายเลย
ขอใส่นี้ก่อนตาย
ตาสิเนาะ เห็นอยู่ว่าอืม
เอาคนตายก็แต่นี้ตายเลย
มาเดี๋ยว
คนดีคนดีตายคน
บ๊อบบี้สิให้เขาซอยทิ้งไข่ให้บอสด้วยว่าสิ
ข่อยซอยเองเพราะว่า
มา
อยากจะเฮ็ดง่ายๆเพราะว่า ไปละก่อน
ที่เป็นโรงเรียนสิบล้านนะ
ติ๊บนี้ไพ่ก่อสิบล้าน
ลูกเรียนโรงเรียนนี่
โอ้
เวียงป๊อกหั่นบ่
โอ้ยโรงเรียนนี่ งั้นเรากูปีเลย ปีปีกับใครนะ
โอ้ย เฮ็ดเปียกอย่า อย่าตายป้านี่
แล้วปล่อยเงินดอกเด้
อย่าไปซีเรียสเรื่องนี้นี่เนี่ย
เนาะ แต่ว่าต้องใส่นี้ก่อน
ขนาดนั้น เสียเอาปานามาเงินพันได้นี่ที่หนีเนาะ
ถ้าถ้าบ่มีนี่เฮาก็บ่มีแฮงเฮ็ดเวียกเลยเด้อ
อืม
ว่ามีกำลังใจว่าสันจ้ะ อืมพี่น้อง เอากุ้งมาขัวเอาไว้ตำ
มีเงินเข้าไปนี่
อืมนั่นแหละมักคนบ่
ขนาดเทียบสองสามตายไปอีกนะ
แม่นจริง
ซีเรียสเนี่ย
ตายไปหนีเบิดผู้ด้วยจ้ะ
ตัวนี้ว่าบีเพิ่นสีก้อยเด้อพี่น้องเพิ่นสิก้อยดิบ
ก็ แช่น้ำเกลือเลยเด้อพี่น้อง
ใส่น้ำเกลือเรียบร้อยก็บ่แล้วก็หลายๆเติบเนาะว่าเนาะ
อืม
ข่อยสิตำป่นนะกินตำป่นมันจังแซ่บ
เฮ็ดแม่ค่ะ
บ่ให้เจ้าก้อยก่อน
แจ็คสละบ่สิ
หืม
แจ็คสละบ่
หรือว่าบางทีเขาก็จะเอามาตำ อ้าวสบายดีป่ะลุงแนตี้
โอ้ยมาดู
เอานี้เดี๋ยวคนกินดู
กินข้าวแล้วบ่
ไก่
จะกินข้าวแล้วบ่
เอ้ย
กินแล้วว่าสิ
ตุ้ม
จับกล้องนี่ล่ะ
นี่เว้ย
แล้วก็สิใส่บ่เปลี่ยน
บ่ได้ใส่
ว่าจึงไข่จ้ะ
เมียวเมียวมึงไหม
สิใส่แต่ผักหอม
อืม
คุณ
สิผักแพรวใส่ได้หลายพวกเป็นผักแพรวผักอีสาน
ไม่เอ้ย
เดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวโทรศัพท์
เอ้
อันนั้นซอยได้หลายเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพอจังไข่เอาล่ะใครคิดถึงกันนะสบายดีป่ะลุงก่อน
สวัสดีป่าลุง
ป่าลูก น้องนิ้วใส่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเป็นตากล้องได้เดี๋ยวเอาล่ะ
จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอาบ่วงมาให้เด้อ
เอ้ย
โทนกับมาเขากล่องพิธิดามันนั่งอยู่
อืมนะพี่ มาเลยพี่อ้น
ว่างบ่
เออ
คุณอย่ามาเล่นนะ
เออเอามาไว้แต่มึงหน้ามึงหน้าเอาด้วยสติ
เดี๋ยวสิไปเก็บ
โอ้เดียว
โอนอย่าเฮ็ดอ้าย
เออพี่เดียว
อ้ายถ่ายคลิปอยู่หันมาพี่
โอนโอน
แต่ก็นั่งอยู่พี่
บ่บ่หักเลยเลย เออ เอาสองหน่วยก็ได้หน่วยหน่อยก็เอา ถ้าว่าที่ใช่น้องเออ
เงาสุดสุด
เนี่ยโอนโอนโอน
โอ้ยอุ่นอืมไหว
แม่เจ้าน้องเนี่ยได้เป็นโทรศัพท์แล้ว เบิ่งโทรศัพท์น่ะ
อดมึงเห็น
โอน
ถ่ายเพิ่นว่าหันนิ้ว อะไร
นี่เหรอ
มาพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิป่นเนาะ เขาสิป่นให้บ๊อบบี้ก้อย
อุ้ยกินจะแกะเบิด
เป็นแจกดีกว่า ต้องป่นเผ็ดๆหน่อยเด้อ
อย่าดื้อที่ไหน ก็อยากให้บอกหัก เลย
ซอยหอมๆหน่อย ใส่เป็นนัวพี่น้อง
น้องเนี่ยก็ใส่ได้เด้อเด้ แล้วใส่ของใส่พริกเนาะ เอาใส่ใส่
ใช่เอาอันนั้นใส่ ว่าได้ยากได้ตำป่นนี่แบบง่ายๆพี่น้องเอาที่ข้าวขัวแล้วก็มาตำ โอ้ยเอาถ้วยมาละ โอ้ยเอาถ้วยมาใส่ป่นนะ
ตัวใส่เปิดให้พอไหม
<laughs> ฮากามาจะสอน ให้น้องไปเอาก็ได้ละ
มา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 ถ่ายดีจ้ะเออ
เออยับมาให้พี่น้องเบิ่งก็ได้นะ ให้น้องนิ้วเป็นตากล่องให้พี่น้องคะแนนน้องนิ้วถ่ายคลิปเป็นนะ ใส่มา
หนาว
มันบ่มีหมังเนื้อก็บ่สิแซ่บปานใดนะ
สม แต่ว่าตามโอน
พักแค่ดูบอก
เดี๋ยวช่วยใส่ปากปุกนะ
อย่าไปกวนอายเด้อ
มันเอา
ไปเอาคนหลุดนิ้วขั้นคนกวนนะ
มาพี่ดุ
อืมมันเอามือมาปิดกล่องไว้นี่อยู่
บ่บ่หักแล้วค่ะ อุ๊
อ้าว
อะไรนะมันเหนียว
กินข้าวเด้อแน่ได้พี่น้องมัน
มื้ออื่น บ่เลิกได้ทำ
แน่นอน
อืม เอาฮุบเอา เอาซ้ำแต่พ่อดูนะ เอาพร้อมเลยเหรอเดี๋ยวใส่ใส่พร้อมเสร็จ
ตบตบอยู่
ได้ได้
เกลือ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 
เดี๋ยวใส่ว่าพร้อม
บ่ใส่ก็ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่
เขาลืมต้มหน่อไม้ไว้เนาะวอบ
ย่างมื้ออื่นก็สิต้มแต่เด้อสิเฮ็ดสองขี้ ไปแปะนะ เอามากินอยู่นะ
เนี่ย
ลืมต้มหน่อไม้ไว้พี่น้อง
เนี่ย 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 เนี่ยอีก
เฮ็ดอ้าย
หันใส่กล่อง
นี่โอน
แซ่บบ่
อยากเลยบ่ด่า มันไม่
อืม
เขาอยากเนี่ย
เอาไปได้กินข้าวนี่แหละพี่น้องเพิ่นได้กิน
เนี่ยกี่ เอ ตัวปลา
เอาไปลูก
เอาละ
ปลาตัวปลาปลา
พ่อบอกเอาอีกไหม
พอละ
ตัวปลาปลาตัวปลาปลาตัวปลาปลา
มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไกลๆบ้างล่ะ
เฮ้
อืม
เบีย
เห็นอยู่วะ
เห็น แต่อยู่ในกล่องคือขาวเถอะวะ แต่อยู่ในกล่องโคตรขาวตัวจริงโคตรลำ โอ้ยมึงอยากตายบ่
โอ้เก็บอีห่า
เข้มบ่
อืม
ใส่ตรงหน้าอีกวะ
เข้ม
ไปมาไปเถอะมา พี่ใหม่ขึ้นมาหาเก็บเก็บเนาะพี่น้องเอ้ย
เข้มแต่ตอนใส่ปลาแหลกคุณละพี่น้อง
แม่กูเห็นมึงตักเอาตักเอาสิ
ใส่ตรงหน้าก็ใส่ในเป็นเงือกวะ
เรื่องหน้าสีสุ่มเนี่ยเด้อ
สีส้มโหดแต่เดี๋ยวนี้เขายังว่ามันสด
สีสุ่มสีสุ่มสุ่มเนี่ย พวกมา
ได้หกนาทีแหละ
ใส่ไปเลยเหรอ
ตัว ไอ้พวกเขา ไปเรื่อยนะพี่รอด
กูมันบ่มักเค็มก่อนกูสิว่าสิ
เยอะ
เอาไว้นี่แหละ ถ้าอีปีเฮ็ดเค็มอันนี้ให้มัน
เข้มบ่ จอวันถือบ่วงเข้มบ่วะ
แม่จะบอกว่า
ไปจิ้มมึงบ่
มึงขออนุญาตฉันใส่มือ
ยังเข้มอยู่บ่
นี่แหละ
อมเย็บ
พอดีแหละกินกับผัก
พูดเดี๋ยวเรียก
กูมันมาเค็ม ว้า
มีหอตีอยากไปก่อน
เอากุ้งเลย
มากวนหมู่เนาะโทษตอนหมู่ถ่ายคลิปเนาะ
ห้องอยากเด้อ
เออ
เออยี่ตีอ่ะ ละ โอ้คนก็กินดิบก็กินอันดิบเด้อ
เด็กน้อย <laughs> หันแต่อันดี
ผมว่ากินกุ้งดิบ จะตาม
บ่ได้ได้ดอก
จะตามอันนั้นเดี๋ยวคงไม่วักเนาะ
ตำหยัง
ตำกุ้งหรือตำ บักกุ้ง อืม ผมว่าสมเลยบอกพอแล้วสม
อืมสุกๆแล้วนู่นอ่ะ
เท่าอีนี่กินบ่เป็นดอกเนาะเท่าอีเนาะ
นะกินแต่อะไรอันนี้ก็ไม่กินได้อันนี้ก็อ่ะกินได้อีกซื่อๆเหนือพวก
เค็มบ่จัก
ยายช่วย
หืม
ว้าว
โหซิงไข่หันซอยใส่ได้ได้
ต้องซีมือค่ะ เฮ้ อร่อยอร่อย
ดูสิ
เปียกซีดเอาละเอาพักใส่ก่อนค่ะ
พอสิสิ
บ่ถึงค่ะ
เดี๋ยวก็สิกินมาครับ
กินตัวนี้
มีแขกพี่เพจมาน้องเหมือน พี่เพจมากินข้าวน้ำเหมือนน้ำขาวเนาะพี่เพจน้ำขาวมากินข้าวน้ำกันมัน
เราซื้อจอยแต่วันนี้
อืม
โอ้ย ขออนุญาตถามคนเด้อ ใช่นะ
โอ้ย
ให้มันยังชิมนะ น้ำลายแตกน้ำลายเหี่ยอยู่ค่ะ
เอาเอาเนี่ย แซ่บดีเว้ย เป็นยังแซ่บบ่
แอบ
แซ่บบ่
แอบไม่รู้
แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ครับ
ไว้ทิ้งไข่ได้อยากหน่อยเนาะ มึงสิมันก่อน
เฮ้ย
อืม
กินมันตอนให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งค่ะบอก
อืมฮะ
มาขอกินได้ใช่ไหม
ไปปื้มไปปื้มเอ้ยอืม
แซ่บบ่
เนี่ย
ไปแจ้งพวกเขาก่อน
ไปพี่น้องแต่งผ้าขาวก่อนเด้อ
ได้ เนี่ย
อุ่นเด้อ
เนี่ย
อืม
เนี่ย
ใส่จานบ่ใส่จาน
เนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็นป่นเนาะพี่น้องบ่บีว่าอยากเค็มจักหน่อย
อืม ฟังมึง
บางทีดิบบ่มีเนาะ
พริกซุกค่ะเด็กมีบ่
มี
บอกแล้ว
ไป
พี่น้อง
ไปเพื่อถึงใจ พี่น้องเอ้ย
ไปเขาเลย
นี่เจียงเล็กหน่อยชุบนี่
เอ้าบ่ได้เปิดไฟบ่นี่นิว บ๊อบกินอยู่หมองนี้ก็ได้บ๊อบ
อืม
หมองนี่มันจังแจ่
อืม ก็กไป
กดมากินข้าวเลย
เขาก็ฝากพักฝากนี่
อืม
ก่อยยิบแล้วก็ก่อยซุปแล้วก็
มาให้กูไปบ่ได้
เอาติ๊บขาวมาหามนิว มามาไอ้จ้อยเข้ามา
อุ้ย
ก้อยกุ้ง
ไปแล้วก็ไป กูด่าจะไปวิดีน้ำเพิ่นยังไงหน่อยมา
บ๊อบก็กินให้ปลาลูกมื้อเนี่ยขันเจ้ากินแต่ว่าคอยบ่คอยมากินไหมครับ
ไปไปไป
มามา
เดี๋ยวควักสิปิดปลาหัน
หาของยายเนี่ย
อย่าเป็นยังขัวปิดปลาปิดปือบีบน้ำใส่ไปเลย
ใส่เด้อเด้อ
ท่านบ่ส่งก็มาใส่อีกมีอยู่ซีเบิ่ง
โอ้ย ก็บักปีริบเลย
โอ้ยแรงใส่คนเอาเครื่องที่บอ
โอ้ยตายานพักหาเน่าเอ้ย
หาเนี่ยมาโจกเข่าโจก
เอาเบียร์
กิน
หยัง
โดยขอบใจ
เบิดเบิด
แป๊บหนึ่ง
เด้อ
นี่ก็อาจารย์มาโจกเข่า
นิ้วไปเอาจารย์ไปละ
เฮ้ยยกเจ๊กเนี่ยนะ
เอามันบ่ถึงกันหันดี
อืมพี่น้องเอ้ย
ได้เติบบ่
เด้อสำนีละ
โอ้ยอยากเลย
ก้อยกุ้งดิบกับป่นกุ้งสุกพี่น้อง
เอาเข้ามา
โอ้ย
เออหันแหละบักพริก
โอ้ยจอบูดมือ
เออเดี๋ยวมาเพชรบ่
นั่งรถนั่งรถ
จานใหญ่ไปยังบ่บ่เอามาโจกเขาใส่
โอ้ยเจ้าเก๊กในคนตัวเองวู้
ตัวเองกับมันบ่ถึงกัน
บ่จบก็ได้นะ
สั่งแต่บาท
กับเขา
เดี๋ยวโจ๊กให้บักนิ้วเดี๋ยว
เจ้าเฮ้ย อืม
เอาแต่ก็นั่ง
บักนี้ว่าโจ๊กมันดอกคนเสื้อดำฮะ
เอา เอาแล้ว
<laughs> กินดาบอ้นกินบ่ได้แน่นอนบ่อ้นเนาะ
เด้อพี่น้อง
ท่านได้กินข้าว
กินอ่ะ
ที่มึงค่ะ
มาเด้อป่าดุมื้อนี้มี
ถ้ามาบ่แซ่บก็บ่แซ่บไปเลย
ไอ้จอยมากินข้าวนำเนาะพี่น้องเรามายามอีแม่
กินกับไข่
เอามาตรงๆ
จะสิกินกับไข่ยังบ่มีไข่
กับไข่
ยังคือบ่แดงว่าพริกอยู่วะ
อืม
มันบ่เผ็ดก็กัดเอา
ไข่
บ่นะบ่ก็กลัวคือบ่ดำปะ
ไข่ยังมาบอก
โอ้ยเขาบ่กินข้าวคั่วดำ
อืม ตรง
จังไดแซ่บอยู่บ่
เขากินแต่ข้าวคั่วขาวขาว
ๆถ้ามาแซ่บก็มาแซ่บบ่แซ่บ
จ่ายกันหน่อย
ง่ายมันบอก เอาบ่เปิด
น้ำปลาเลยเหรอ
นะ
น้ำปลาเลยเหรอ
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลานิ้ว
แต่ก็มาส่ง
บ่วงน้ำไปไหนเด้อ
ไอ้บ๊อบ เยอะ
ตักน้ำบริการวะ
พอเลยล่ะ
มันเต็มหมด
ใส่เองด้วย
พริก
มื้อนี้คือดีแท้ว่าเพิ่นเป็นหยังวะเฒ่าพี่
พริกแดงแต่ครับข้าวคั่วดำๆนี่ขากันคักขึ้นยัง
แม่นห้าหมูห้องจะกี่กินแต่ข้าวคั่วดำ
อืม
อืม คือ
คักเนาะทำเนาะ กิน ของเคยมัน
มันรู้อยู่ว่าจะกินเข้มทางเหรอ
ธรรมดา
อ่ะ อืมคุยให้เบิ่งเนี่ยเป็นหยังว่าจะคำห่อนะเอาพักห่อ
อืมครับ
เอาบ่บ่ผิด
ตอนนี้กินยังล่ะตอนนี้
นี่ก็กินนี่แหละเอ้า
ๆกินดิบบ่ห่ำ
เห็นบ่บักถั่วฮะ
สดโดดนะเนาะ
เอาสดโดดมันบ่เบิดดอก
ข่อยบ่ได้ยุบกูแต่ก็สดเลยนะ
อืมมันบ่เบิดดอกไหน
เออติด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 
ข่อยยังกินน้อยเดียวไปอีก
ไอ้บ๊อบ
หืม
ติดขา
เออ
โอ้ยแซ่บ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 
บ่เทียบบ่จ้า
อืมบ่ดี
อืมอืมไปเลย
พอดีว่ะ
ต้องหัวใจพัก
เยอะ
รสอร่อยจัง
เยอะเยอะ
อุ้ยแล้วพักไปเลย
ท่านี้จะกินยังหามกินซุปบ่ได้กินเดียบ
กระเทียม
ไม่มากได้เสียบไม่มาก
นะ
ไม่มากได้เสียบอยู่
แซ่บดู
เดี๋ยวได้ออกไม่มาก
เดือนสาม
ถึงจะ
มีแล้วน่าแล้วเนาะ
อืมพอดีนี่สิพามีหนองมาลายามอยู่
นิวก็มากินก้อยกุ้งเด้อพี่น้องเอาล่ะพี่น้องเดี๋ยว
เนื้อขาวต้ม
เฮากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องกินข้าวก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
มาอัน
โอ้พอดีน้องอันมามัน
มามา
มากินข้าวกัน
เจอกันใหม่เนาะพี่น้องคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวกินข้าวก่อนบ๊ายบายปลาดุกนะครับ
ป้าคือได้ลายแท้ป้าก่อน